สวัสดีนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ ร้านทรัพย์โสภณนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทาง YouTube นะครับ แล้วก็ทางติดตามที่ติดตามทาง Facebook นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราเป็นร้านขายเครื่องมือสองนะครับ ซึ่งเน้นเป็นคูโบต้ายันมาแล้วก็เน้นเป็นเครื่องมือสองสภาพดีนะครับ เราจะซื้อขายเฉพาะเครื่องที่เป็นสภาพดีเกรด A นะครับ สภาพต่ำสุดที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับได้ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทมาหนึ่งตัวนะครับ สภาพเดิมจากโรงงานไม่เคยโดนปัดแจเลยนะครับผม เป็นเครื่องมือสองที่ผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับผม แล้วก็วันนี้ท้ายคลิปนะครับ มีโปรดีๆนะครับ ติดตามไว้ดีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้มีโปรดีๆนะครับ เตรียมดูกันได้เลยนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับก็เป็นตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะครับ เป็นรุ่นหัวฉีดอ่าปกตินะครับ ยังไม่ใช่ Direct Injection นะครับ เป็นหัวฉีดปกตินะครับ เครื่องไม่เคยถอดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปั๊มหัวฉีดอะไรไม่เคยถอด ฝาสูบไม่เคยถอดนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับน็อตล้อไม่เคยถอดนะครับผม เสียงดีมากเลย เดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังนะครับ เดี๋ยวดูน้ำในหม้อน้ำก่อน นี่ ใสเห็นหลอดเลยนะครับ นี่ฝาหม้อน้ำไม่มีรอยเดือดนะครับ นี่ครับสะอาดนะครับผม เครื่องผ่านการใช้งานน้อยก็น้ำจะไม่เดือดนะครับ น้ำจะไม่เดือดจะไม่พุ่งจะไม่เหลืองนะครับ แล้วก็สีสันนะครับเดิมๆนะครับ การันตีสภาพโดยรวมที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แท้สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ใครซื้อเครื่องตัวนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆกันเลยนะครับ แถมชุดก๊อกโซล่านะครับ ของแท้ของ อาร์ ที นะครับ มูลค่า สามร้อย บาทฟรีนะครับ แถมชุดกองโซล่าชุด ก๊อกโซล่านะครับ ขอโทษนะครับ ชุดก๊อกโซล่านะครับ ของแท้เลยทั้งชุดนะครับ นี่นะฮะ ทั้งชุดเลยทั้งเบ้ามันเลยนะครับผม แถมฟรีนะครับ <coughs> แถมฟรีกันให้กันนะครับ เป็น น้ำใจจากเรานะครับ ส่วนราคาเครื่องนี้นะครับ ผมขอวางไว้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ เริ่มต้นการจัดส่งที่ เก้าร้อย บาทนะครับ ถึง สองพันสองร้อย บาทนะครับ ทั่วไทยนะครับ แล้วก็รายละเอียดโทรคุยกันนะครับ สำหรับลูกค้าที่ยังไม่รู้จักร้านทรัพย์โสภณแล้วหรือว่ายังไม่เคยซื้อขายกันนะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เบอร์ได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สาม นะครับผม ก็ รีวิวพอเป็นสมควรนะครับแล้วผมจะติดให้ทุกท่านฟังเสียงแล้วก็จะเร่งแล้วก็สโลว์ให้นะครับ ให้ท่านได้ตัดสินใจกันว่าเครื่องตัวนี้ดีอย่างที่ผมพูดไหม เป็นไงเป็นไงครับการรีวิวของผม นะครับเร่งต้องให้สุดนะครับแล้วก็ slow ต้องให้สุดให้ลูกค้าดูนะครับนี่คือ step ของร้านเราแล้วก็เป็นนโยบายของเรานะครับ เพราะการซื้อขายออนไลน์เดี๋ยวนี้ต้องให้ชัดเจนนะครับจะมามัวมัวมั่วๆกันไม่ได้นะครับดีต้องบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีนะครับ เครื่องในร้านผมว่ามีหลายเกรดหลายสไตล์นะครับผมก็อยากจะบอกไว้เลยว่า อ่ามันมีทั้งเกรดดีเกรดกลางเกรดธรรมดาเกรดอ่างบน้อยเกรดเกรดงบเยอะนะครับเรามีกันหลายเกรดนะครับ ก็วันนี้ก็เลยทำคลิปดีๆตัวนี้ให้ดูกันนะครับผม เครื่องดีๆนะครับคุ้มค่ากับเม็ดเงินนะครับจ่าย สองหมื่น กว่าบาทได้เครื่องดีแบบนี้นะครับคุ้มค่าครับผม สวัสดีนะครับโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ